สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มารู้ว่าประโยชน์ของการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ การเดินมันจะดีกับสุขภาพของเราอย่างไรตอนนี้เรามาดูกันเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ของการออกกำลังกายตอนเช้านะคะ อาจกล่าวได้ว่าการเดินเล่นในตอนเช้านะคะ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นแล้วก็ในการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ ทุกคนรู้ดีว่าการเดินนั้นนะคะ ดีต่อสุขภาพมากมาย แต่การเดินในตอนเช้านะคะ ทำให้คุณได้เปรียบหลายอย่างนะคะ นี่คือผลกระทบบางส่วนของการเดินในตอนเช้า ที่ทุกคนไม่ทราบค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการเดินตอนเช้าคือการเพิ่มพลังงานนะคะ การศึกษาบางชิ้นแสดงให้เห็นว่าคนที่เดินกลางแจ้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนะคะ มีพลังแล้วก็พลังงานมากกว่าคนที่เดินในร่ม ยี่สิบ นาทีนะคะ นอกจากนี้การเดินในตอนเช้าก็ยังสามารถลดทำให้อารมณ์ดีขึ้น ลดความเครียด ลดความกังวล แล้วก็ลดความเหนื่อยล้า การเดินตอนเช้านะคะ ช่วยให้คุณเผาผลาญแคลอรี่ แล้วก็ไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงช่วยให้ลดน้ำหนักแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีค่ะ ดังนั้นนะคะ หากคุณออกกำลังกายด้วยความเร็วปานกลางเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ คุณสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ หากรวมกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็การออกกำลังกายอื่นๆนะคะ คุณจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็วค่ะ นอกจากนี้การเดินในตอนเช้าก็ยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยให้อายุยืนยาวนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะคะ โรคมะเร็งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินในตอนเช้าจะช่วยให้กล้ามเนื้อตึง โดยเฉพาะบริเวณนอกนะคะ อีกอย่างของการเดินตอนเช้านะคะ คือช่วยให้จิตใจแจ่มใสแล้วก็เพิ่มความสามารถลดในการจดจ่อตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าการเดินช่วยให้คิดได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มากกว่าการนั่งเฉยๆอยู่นิ่งๆนะคะ นอกจากนี้การวิจัยยังพบว่าการเดินในตอนเช้าสามารถช่วยให้คุณนอนหลับดี แล้วก็นอนหลับได้ดีขึ้น แล้วก็ตอนกลางคืนคุณก็นอนหลับจะง่ายขึ้นนะคะ โอเคนะคะ ถ้ารู้ว่าการเดินมันจะดีขนาดนี้คุณก็หาเวลานะคะ จะเดินตอนเช้า สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ถ้ารู้ว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆทุกคนที่คุณรักได้ดูด้วยนะคะ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวยความสุขนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงได้ตลอดค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณที่ติดตามช่องของเรามาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ